หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ ไปฮอดบ้านก็เอาไปลงปลูกโลดเนาะจ้ะเนาะ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ กระถางแล้วมันเกะกะรถเนาะจ้ะเนาะ รถก็บ่ได้คันใหญ่เนาะ มันต้องใส่เสื้อผ้าอีก ฟังให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ ใส่เฮ็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะจ้ะเนาะ ยาฆ่าก็จะเอาดินออก ต้นมะม่วงเพิ่นก็สิยังบ่ล่ะ เดี๋ยวเราก็หายเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาก็สิหายเอาอีกละ เอาไปปลูกอยู่โคกหนองนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้นมะม่วงหยังดอกนี่ ที่เพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะเนาะ กำลังงาม งามงามค่ะ งามงาม ต้นมะม่วงเพิ่นก็สิยังบ่ล่ะ เดี๋ยวเราก็หายเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาก็สิหายเอาอีกละ ใส่เฮ็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะจ้ะเนาะ ยาฆ่าก็จะเอาดินออกจ้ะเนาะ เอากระถางไปมันหลายกระถาง ก็เลยบอกว่าให้เอาใส่อันถุงยางมัดเอาเนาะจ้ะเนาะ บ่เกะกะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดอันต้นมะม่วง พ่อใหญ่ลาวเมือบ้านเนาะจ้ะเนาะ จะไปปลูกอยู่บ้านเนาะ เพิ่นว่าเอากระถางไปใส่เฮ็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะจ้ะเนาะ ยาฆ่าก็จะเอาดินออกจ้ะ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ จะวางให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าจะเป็น ไปฮอดบ้านก็ เอาไปลงปลูกโลดเนาะจ้ะเนาะ บ่เกะกะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะจ้ะเด้อ เฮ็ดอันต้นมะม่วง สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิมา เอาต้นบักม่วงใส่ถุงให้ บ่เกะกะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะจ้ะเด้อ เฮ็ดอันต้นมะม่วงให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ ไปฮอดบ้านก็ เอาไปลงปลูกโลดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สาว่าบ่อยากจับอันนี้ ไปฮอดบ้านก็ เอาไปลงปลูกโลดเนาะจ้ะเนาะ ใส่รถมันเกะกะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเอามาใส่ เอาดิน เอากระถางออก เอาแต่ดินเนาะค่ะ เอากระถางไปมันหลายกระถาง สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิมา เอาต้นบักม่วงใส่ถุงให้ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ สิเอาใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ สิเอาใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ ก็เลยบอกว่าให้เอาใส่อันถุงยางมัดเอาเนาะจ้ะเนาะ เอากระถางไปมันหลายกระถาง ใส่เห็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะจ้ะเนาะ ยาฆ่าก็จะ เอาดินออกจ้ะ แต่ว่าจะเป็น เอากระถางไปมันหลายกระถาง วางให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ เอากระถางไปมันหลายกระถางให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าจะเป็นใส่เห็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะจ้ะเนาะ ยาฆ่าก็จะ เอาดินออกจ้ะ สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิมา เอาต้นบักม่วงใส่ถุงให้บ่เกะกะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะจ้ะเด้อ เฮ็ดอันต้นบักม่วงหยังดอกนี่ ที่เพิ่นเอามาให้นะจ๊ะเนาะกำลังงาม งามงามค่ะงามงาม ฟังให้เพิ่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่เราเมื่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ จะไปปลูกอยู่บ้านเนาะ เพิ่นว่าเอากระถางไป หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิมา เอาต้นบักม่วงใส่ถุงให้ ก็เลยบอกว่าให้เอาใส่อันถุงยางมัดเอาเนาะจ้ะเนาะ ไปฮอดบ้านก็ เอาไปลงปลูกโลดเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่เราเมื่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ จะไปปลูกอยู่บ้านเนาะ เพิ่นว่าเอากระถางไป ใส่เห็ดขาเพิ่นจ้ะมาเนาะค่ะเนาะ ยาฆ่าก็จะ เอาดินออกบ่เกะกะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดอันต้นมะม่วง แต่ว่าจะเป็น ต้นมะม่วงเพิ่นก็สิ ยังบ่ล่ะเดี๋ยวเราก็หายเอาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาก็สิหายเอาอีกละเนาะ เอากระถางไปมันหลายกระถาง เอาไปปลูก อยู่โคกหนองนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หกต้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เพิ่นเอาไปใส่รถ จะมีอันใส่รถมันเกะกะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเอามาใส่ เอาดิน เอากระถางออกเอาแต่ดินเนาะค่ะ ไปฮอดบ้านก็